นั่งเครื่องส่วนตัวบินไปเจอสิ่งนี้ เปิดทรัพย์สินใหม่ล่าสุด ลิซ่า แบล็กพิงค์ ซื้อมาครองได้ รู้เลยรวยสุดในบุรีรัมย์ ทำตามความฝันสำหรับ ลิซ่า แบล็กพิงค์ เมื่อมีโอกาสได้ไปเวิลด์ทัวร์ที่ประเทศออสเตรเลีย เจ้าตัวเลยถือโอกาสไปหาเจ้าควอกก้า สัตว์น้อยตัวจิ๋ว ซึ่งพอลิซ่าได้ไปเจอก็ดูมีความสุขและสดใสมาก โดยเธอก็ไม่พลาดที่จะนำภาพสวยๆมาฝาก โดยได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งจากนั้นแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความดีใจด้วย พอเจ้าตัวได้เห็นเจ้าควอกก้าสมใจแล้ว ซึ่งเจ้าควอกก้าเป็นสัตว์ที่ลิซ่า แบล็กพิงค์อยากเจอและอยากเห็นอยากใกล้ชิด และก็เรียกว่าสมใจเจ้าตัวแล้วจริงๆ เพราะลิซ่านั้นดูมีความสุขและใกล้ชิดกับเจ้าควอกก้าน้อยแบบสดใสสุดๆ และเหมือนเจ้าควอกก้าก็จะรู้ว่าถ่ายรูปกับซุปตาระดับโลก พอเจ้าควอกก้าก็ยิ้มสู้แถมมองกล้องเหมือนรู้งานอีกด้วย โดยในการเดินทางครั้งนี้ ลิซ่าเดินทางไปหาเจ้าควอกก้าโดยเครื่องบินเล็กส่วนตัวนั่นเอง งานนี้บอกเลยค่ะว่าการที่ได้นั่ง private jet ไปชมสัตว์ตัวโปรดนั้น ถ้าเงินไม่เหลือจริงๆไม่มีทางทำได้แน่ๆ เห็นแบบนี้แล้วก็ไม่ต้องสืบแล้วล่ะค่ะว่าใครคือเศรษฐีที่รวยที่สุดในบุรีรัมย์ ทั้งสวยทั้งเก่งและรวยมากจริงๆ